สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
โฮงานฮาก่อน
กับช่วง
รีเจนซี่
Regency
โอเค
ไม่โอเค วันนี้เรามา react เรื่องอะไรแม่
เรื่อง Law of Attraction
อุ๊ย
กฎแห่งรักดึงดูด
EP 5 5แล้ว
EP 5
ใส่เสื้อจะมายั่วผมเหรอเฮ้ใส่เสื้อจะมายั่วผมเห
ไว
ไวมากเลยนะ
รอเฮ้
เพราะว่าเขามีแค่8 EP เองป้าน้องสาว
ใช่
ใช่
เออ
เท่ากับว่าข้ามครึ่งเรื่องมาแล้วนะ
เออข้ามครึ่งเรื่องแล้ว
ทำครึ่งเรื่อง
แต่กูถามคำเดียวข้ามครึ่งเรื่องมาแล้วอะทำไมยังไม่ขึ้นศาล
โอ้
รวบรวมหลักฐานอยู่ไงลูกสาว
จริง
อ่ะแล้วรอหลักฐานโอเค
เออ
หรือว่าจะไปขึ้นอีกทีตอนเจอ
อ๋อที่แอบที่แอบดูกันตอนทำงานใช่ป่ะอันเนี้ย
อุ้ย
แรงมากแรงมาก
แรงทำไมเป็นรู้มันมาแอบดูกันตอนทำงาน
ก็ดูอยู่ด้วยกันแหละ
กูนั่งทำงานอยู่อยากขมักเขม้นเลย
เธอนั่งอยู่หลังสุดอะเธอหูฟังอยู่
นั่งดูซีรีส์กันเพลินเลย
ลูกน้องเป็นไงนั่งดูซีรีส์
เออ นั่งดูซีรีส์กันเพลินเลย
นี่เจ้านายนั่ง
ไม่ไงถ้าเราไม่ดูเราก็ไม่ได้มา react ให้ทุกคนไง
ใช
อ๋อ
คะคุณยูนี่คือ่งานหนึ่งงานนะคะคุณยูทราบหรือ
เออ
เครียดเริ่มเครียดแล้ว
เปล่า
เริ่มเครียดเริ่มเครียดเลย
เริ่มเครียดแล้ว ทำไมเงินไม่เข้าบริษัทเลยช่วงเนี้ย
ก็ว่าทำไมเหมือนแบบว่างานมันไม่เสร็จเนาะเออ
อ่ะเราไปดูเลยกว่าอันนี้มันเป็นซีนที่เราคัดมาแบบว่าชอบที่สุด
ใช่ค่ะ
ใน EP 5 นี้
เจ้า
อ๋อที่เขาไฟไหม้ใช่ไหม
ยัง
ไม่ใช่
อ๋อ
มือพวกนั้น
โอ้โห
อ่ะ5 4 3 2 1นำมาเลย
นี่เมื่อไหร่คุณจะใส่เสื้อผ้าเสร็จฮะ
อือหือ
คิดจะยั่วผมเหรอ
อะไรคุณ ไหนบอกว่าเคยเห็นหมดแล้วไง
อืม
แค่นี้คุณทนไม่ได้เหรอ
เขาเล่นกันเยอะขึ้นนะ
โอ้โห
พ่อหนุ่มบ้านๆของฉันนะ
มาได้ไงเนี่ย
ย่าบอกให้มารอข้างบน ข้างล่างลูกค้าเยอะ
เหร
ยากก็คือแบบ อวยหลานสะใภ้สุดฤทธิ์อะ
รัก
จริง
โอ้โห อุ๊ยเข้าห้องผู้ชาย
พาเข้าห้องเวอร์
ยิ้มเลย
นั่งก่อนนะคุณ
เขาดูรูปวัยเด็กหรือเปล่า
อยู่นี่แหละดีเย็นกว่า
อ๋อเป็นห้องแอร์อย่างงี้
อ๋อ
รอแป๊บนึงนะ
เย็นหรือร้อนตอนเนี้ย
แล้วรุ่ม แล้วนั่งบนเตียงไปเลยค่ะ
และสำรวจร่างกายด้วย
ให้นั่งตรงไหน
โอ้โห
คุณมาที่นี่คุณจะมาคุยเรื่องคดีเหรอ
ผมว่าจะลองสืบเรื่องลุงที่เป็นแพ้ดูสืบจากญาติเพื่อนๆแกน่าจะได้เรื่อง
บริการงานไทยบอกผมว่า เราไปตามหาความยุติธรรมผิดคนนะคุณ ผมว่าเขาไม่ยอมพูดอะไรมากกว่านี้แน่
เอา
ดูท่าแล้วจะ
กูไม่ค่อยโฟกัสในสิ่งที่เขาพูดเลยนะตอน
ใช่กูพยายามดูไหล่เขาอยู่เหมือนกัน
เนาะเนาะเนาะ
มันคงไม่ยอมคายออกมาง่ายๆหรอก
ไหลหนามากโอ้โห
แบบเตียบ
โอ้
ผมเห็นมีรอยแผลรอยช้ำตลอด คงจะเป็นเหยื่อไม่ต่างกัน
อืม
นี่เมื่อไหร่คุณจะใส่เสื้อผ้าเสร็จฮะ คิดจะยั่วผมเหรอ
อื้อหื
อะไรของ
อ
ชุ่มเหรอ
ไหนบอกว่าเคยเห็นหมดแล้วไง แค่นี้คุณทนไม่ได้เหรอ
ผมก็คิดว่าคุณเป็นคนซื่อบื้อ ทื่อๆตรงๆ ที่ไหนได้คุณก็ร้ายไม่เบานะเนี่ย
โอ้โห
ใส่อ้อย
สุด
อืม
ผมเป็นคนเหลี่ยมจัดแบบนี้
นี่
เลื่อมจัด
เหลี่ยม
เรียม
อ๋อ
เฮ้ย วะ
เอ้ย
อย่าดึงกันลงนะ
คืนนั้น คุณทิ้งเบอร์ไว้ให้ผม ไม่เกิดเรื่องแย่ๆขึ้นวันนั้น เราสองคนจะเป็นยังไง
เป็นแฟนค่ะ
ผมว่าผมก็คงเป็นหนึ่งใน one night stand คุณ
เขินเหรอ เขินเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันทำตัวไม่ถูก กำลังเช็คอยู่
โอ้โห
สู้
คุณนี่มองผมในแง่ร้ายอีกแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
มีส่งมีจับ
เรามาสร้างความทรงจำที่ลืมไม่ลงกันไหมล่ะ
โอ้โห ยังไง
แล้วนิ้วอ่ะแล้วนิ้วเข็มสุดๆยังไง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว กูจะเรียกเขาพี่สาวหรือพี่ชายดี
โอ้ย
คัด
คัด
โอ้ย
คัดค่ะคัดก่อน ก็คือยังไงแม่จบไปแล้วสำหรับซีนที่เราปรึง
ตรึงตาตรึงใจ
โอ้โหมันทั้งวันเลย
พอใจพอใจ
อย่าคนนี้นั่งหน้างงไปเลยดิ
เขินบิดตุ๊กตาไม่รู้จะอยู่ท่าไหนอะพ่อ
ไม่รู้จะอยู่ท่าไหน
ยังไง เออ
คือแบบเอ๊ะคือเมื่อเช้าคือเจอของแรงเข้าไปหรอ เราก็เลยเหมือนแบบเอ๊ะจะ
ยังไงดีนะ
ยังไงดีนะอะไรอย่างงี้
ไม่แต่เรื่องนี้เขาเป็นรักใสๆเขาเป็นรักทวงความยุติธรรม
อ๋อ จะจับอย่างนี้เลยนะ แล้ว
พอความหมับแล้ว
ไม่เขาแสดงถึงว่าเขาเป็นคนหนักแน่น
เออ ดูจากร่ามนั้นหนักแน่นมาก
แล้วก็เหมือนแบบ เออ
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 แต่เอานิ้วเกี่ยเอานิ้วคลึง
ตบปุ๊บแล้วก็
เอานิ้วคลึง
นวดหรือเปล่าปวดตรงนี้หรือเปล่า
อาจจะเมื่อย
คลายเส้นคลาย
จ๊ะ
เป็นคลายเส้น
เส้น
ตึงอยู่ตึงอยู่
อุ้ย นอกจากเป็นคุณทนายแล้วยังนวดเก่งต่างหากมึงว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเป็นทนาย
กูเลิศ
EP นี้หลักๆเลยอ่ะก็คือว่าเขาไอ้นี่ใช่ไหมเริ่มรู้แล้วว่าจะต้องไปตามหาของกลาง
ใช่น้องตุ๊กตาตัวร้าย
อืม
น้องตุ๊กตาตัวร้าย
มึงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อาเสียง
ไม่
อ๋อ
ไม่ได้ค่ะ
อะมันต้องอัดเสียงได้ด้วยคุณพ่อ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือเป็นการตามหาน้องตุ๊กตาตัวร้ายกับยายพลอยที่เพชรบุรี หรือเพชรบูรณ์วะ
ซอยนี้
เพชรบูรณ์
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 เพชรบูรณ์มะขามหวาน
เพชรบุรีคือตรงนี้แล้วนะ
อืมอืมอืม
อ๋อเมืองมะขามหวาน
เออมะขามหวานอืม
ต้องมีการไปตามหากันแล้วก็ยายทนายอ่ะไม่เป็นไรอยู่หัวเราะขึ้นมา
อืม
แล้วดีเลยมากๆ
ขำ
อืม
ไม่รู้ว่าช็อตมะขามหรือช็อตอะไร
กูว่าคิดอะไรอยู่
มะขามหวาน
มะขามหวานว่าแล้วกูว่าแล้ว
เราก็เอ๊ะแล้วจังหวัดไหนมะขามป้อมวะ
เอ้ากรุงเทพไง
อ๋อเหรอ
พอ
เป็นอะไรอ่ะ Are you okay?
ไอโอเค
ไม่โอเคตั้งแต่
Are you alright?
วันดีตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
มามา
อ๋อนี่วัน 31ไม่เหมือนกัน
อ่ะ ก็คืออ่ะพอเราก็มีการจับไอ้นี่อะไรนะคนทรยศ
อืม
ใช่ไหม
ใครคะ
ใครอ่ะ
เอาเลขา
ก็
อ๋
เขาไง
เลขาไง
อเซอร์ไพรส์
เออ
เจอเซอร์ไพรส์ไปไงเลยจับได้เลย
ตอนแรกอะที่ปูตอนต้นมาก็คือเป็น ป้าข้างบ้านป้า
ป้าในบ้าน
ป้าในบ้านป้าข้างบ้าน
เอาป้าในบ้านป้าในบ้านของน้อง ข้าวหอม
เขาหอมนี่ไงบ้านตินไงบ้านตินบ้านนี้
เออ
ก็ญาติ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 
แหละบ้านนี้แหละ
เพราะว่าป้าบอกว่าอะไรนะว่าแบบไปคุยกับนักข่าว
ปรินนั่นแหละ
ทำไมข่าวถึงหลุดออกไปไม่ดี
เออ
อ๋อ
และทีเนี้ยก็คือชานะเริ่มสงสัยแล้วเฮ้ยทำไมถึงหลุดชื่อน็อตออกมาทั้งที่เขาไม่ได้พูดถึงน็อตเลยเขาพูดถึงนักข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ มีประเด็นได้อย่างไร
และทีเนี้ยเขาก็เลยวางแผนในการว่าจะจับหาตัวแบบว่าคนที่หักหลังเขา
เขาโยนระเบิดไว้ไง
อืม
ก็เลยมาบอกว่า
อ๋อ
ว่าใครจะมาเหยียบ
ผมเจอหลักฐานแล้วนะ
ใครโป๊ะ
อืม
ครับ
อ๋
อืมอืมอืม
ผมเจอหลักฐานสำคัญนะครับผมจะเอาเก็บไว้ที่
อ
ที่นั่นที่นี่
คนนี้
ที่นั่นที่
เออ
อ๋อ
นี่แล้วพอคนเนี้ยก็มาแอบจะ
วางแผน
อืม
ทำลายหลักฐานเขาก็เปิดไฟโบ๊ะขึ้นมาเลย
อืมอืม
เซอร์ไพรส์
อืม
เซอร์ไพรส์
Happy birthday to you
เดเซอร์ไม่ใช่
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยแล้วกูต้องเบรก
สักหน่อยเดี๋ยวกูจะเอาเทียนพรรษามาปักข้างหน้าแล้วให้เป่าเป่าจนเทียนหมดด้วยนะเทียนไม่หมดโดนนะ
มีการแบบว่าถูกเผา
อืมอืมอืม
อะไรนะเขาเรียกว่าสำนักงานปะ
สำนักงานถูกเผา
เออยายเลขาไงตอนแรกเขานึกว่าจะโดนจับได้แล้วแต่ก็คือยายโดนซ้อนแผนอีก
อืม
ยายฟิล์มโดนซ้อนแผนอีกก็คือ
อืม
อืม
มีมือปืนมาล้อมอีก
อืม
พอปืนมาล้อมก็ลากยายฟิล์มก็สู้กันไปสู้กันมาอีกมีการออกบทบู๊เกิดขึ้นยายฟิล์ม
อ่าอ่า เออ
อืม
โดนลากไปอีกห้องหนึ่งอย่างงี้
อืม
แล้วก็โดนจุดไฟเผา
ใช่
เผาแบบนั่งยางเลยนะ
จุดไฟเผา
ไม่
ไม่ใช
ไม่แบ่บ
ไม่ไม่แบบว่าเอาไปกองไว้อยู่ฝั่งหนึ่งของห้องแล้ว
ในสำนักงานอีกห้องหนึ่งอืม
แล้วก็
อ๋อ
เขาราดน้ำมันเอาไว้แล้วไง
ผลักเยฟิล์ม
อืม
เออแล้วเขาก็จะปักจุดปึ้ง
อ๋อ แล้วคือก็ตายปะ
ยังไม่ตายนี่ไง
แต่คือฉันขอพูดถึงเลขาหน่อยตายง่ายไปไหม
ไม่จริงๆมันอาจจะเป็น
ฉันล้มมาทับ
ฉันว่าอาจจะตรงนั้นอาจจะยังไม่ตายแต่อาจจะเป็นว่าสลบหรือ
โดนทิ้ง
อ๋
เปล่า
เอาไว้ไง
โดนทิ้งเอาไว้
อแล้วโดนไฟคอก
เออ
ใช
ปะ
อาจจะโดนไฟค่อกคาร์บอน
เพราะว่ามันระเบิดไง
แต่พูดถึงข่าวที่เขาออกมาก็คือเป็นแค่ไฟฟ้าลัดวงจรนะแต่เขาไม่ได้ระบุว่ามีคนตายนี่
ใช่ ใช่เหมือนปิดข่าว
ใช่ ไม่แน่หรือเลขาไม่ตาย
เออ เออว่ะ
ก็เป็นไปได้
แล้วมาตลบทีหลัง
เฮ้ยเป็นไปได้มากแบบ
เออ
โอ้
ว่าจะเอาไงจะมาอยู่ฝั่งกูไหมหรือยังไงเดี๋ยวกูทำคดียักษ์มึงเลยนะ
เออ มึงเห็นไหมว่าทนายชาญไม่ได้แบบว่าเป็นห่วงมึงหรอกอะไรอย่างเงี้ยเขาปล่อยมึงอยู่ในกองเพลิงค่
เออ เออ
ใช่
ะอย่างเงี้ย
เออเพราะในข่าวเขาไม่ได้ระบุว่ามีคนตาย
เออ ใช
โอ้เรื่องนี้
่
ไง
แซ่บอยู่เนาะ
เรื่องนี้แซ่บเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบทวงความยุติธรรมเอ่ยใดพ่อ
ใช่ ใช
ดูแบบว่ามีเขาเรียกอะไรอ่ะต้อง
่
เรื่องราว
รับเหลี่ยมกันอ่ะ
ใช่
รับเหลี่ยมสุด
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
หักเหลี่ยมเฉือนคมกันตลอด
สะดุด ใส่ไฟล้มทับอย่างเดียว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็คือพอจะต้องไปตามหาตุ๊กตาที่เพช
ไม่มีไม่มี อืม
รอะไร
พลอย
เพชรบูรณ์
อ๋อ
เพชรบูรณ์ แล้วพูดชื่อหมู่บ้านมาเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเป็นหมู่บ้านเดียวกับที่ทนายชาญน่ะจากมา
อืม หมู่บ้าน เคยอยู่
ใช
ใช่
ซึ่งทนายชาญน่ะเขาเคยเรียกร้องความยุติธรรมให้หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน
่ เป็นปม
อืม
เขาแล้วเขาก็โดนนะคิดว่าน่าจะโดนหักหลัง
โดนแบบปิดตาแล้วก็แบบ จะยิงหัวอย่างนี้
อืม
แล้วก็จะยิงหัวแล้วแม่เขาก็ตายในการเรียกร้องนั้นเขาก็เลยกลายเป็นทนายที่หิวเงินไม่ได้สนใจความยุติธรรม
อืม อืม
อ๋อก็คือพลิกมาเลยจาก
เพราะว่าแบบ
มันมีปม
ทำดีแล้วไม่
ใช่
ไง
ได้ดีไงกูก็เลวเลยจ้า
เออใช่เขาก็
สังคมนี้มันขับเคลื่อนด้วยความเร็ว
เอ้ยหรือกูควรจะเลวดีวะ
เออเอ้าเราเป็นอยู่แล้ว
ก็ดีนะ
อ่ะ เป็นคนดี
ว้าวว้าว
คนดีอยู่แล้วไง
เออ
เพราะเคยได้ยินคำนี้ว่าคนดีไม่มีที่ยืนอ่ะ
โอ้ยก็ดีนั่งกันอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยไม่ต้อง
มีแต่คนดี
ก็ใช่ไง
มี
ยืน ก็นั่งกันอยู่เต็มไปหมดนี่ไง
ก็จริง ก็จริง
ไม่ต้องยืนก็ได้ค่ะเมื่อย
ยืนทำไมเหนื่อย
เออ
เออ
ใครอยากได้ที่ยืนเอ่ยกูอยากได้ที่นั่งค่ะ
ถูกต้องเมื่อย เมื่อย
มึงใช่ไหมตอนนี้หรือเปล่า ก็กลายเป็นว่าเรื่องราวมันกำลังจะแบบว่าเล่าย้อนกลับมาหรือเปล่าว่าแบบว่าเฮ้ยในคืนนั้นนะมันเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ ใช่เพราะกูอยากรู้ปมเขาสุด
เออเพราะว่ายังไม่มี เล่าเลยนี่
เออ ว่าแม่ทนายชาญตายเพราะอะไรแล้วทำไมทนายชาญคืออยู่ๆก็พลิก
ตายยังไงเออ
ๆเออ
ขึ้นมาเลย
ใช่
แล้วก็เหมือนตอนจบ EP เนี้ยทนายชาญอ่ะก็ยังคิดไม่ได้นะ
อืมยังเหมือนแบบ
ก็ยังมาหิวเงินอยู่
ยังอยากได้อำนาจได้
เออ
ยังแบบให้สอสอกล
เงินของสสั
บมาแบบอยู่เป็นฝั่งของตัวเองแล้วอยากได้ตังค์
เออทางที่อะไรนะเซนเซเขาก็บอกแล้วว่า
ท่าน
แล้วติ
แล้วติ
อาจารย์
นล่ะเออ
นล่ะ
อืม
อืม
เขาต้องการความเป็นธรรมนะเขาไม่ได้มาต้องการเงินอะไรเหมือนเธอนะ
เออ ใช
อืม
่
เธอมันเห็นแก่ตัวเธอมัน
อ่า
เธอเออ
ดึงเขาเข้าโลกของ
แต่
ใช
เธอ
ยังยิ้มสู้ยังคิดไม่ได้อยู่
่
ยิ้มเงี้ย
<laughs> ยังยิ้มสู้ว่ากูจะมาทางนี้
อ่
เออ
เออ
า
คือไม่เคยดูเรื่องนี้เลย
อ่า
อืม
นี่เป็นวันแรก
อืม
ที่ดู
ไม่แต่เราไปดูด้วยกันมาแล้วไง ใช่ไหมตอนกินข้าวอ่ะ
Law of Attraction ไม่เราทำงานแล้วเราก็ฟังอะ
อืม
อ๋อ
เราฟังแค่ว่าแบบมีคนจุดไฟเผาเอ้ยพล็อตเรื่องน่าสนใจว่ะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อื ม
เสร็จปุ๊บแล้วก็ใครยังไม่เคยดูเรื่องนี้คือดูคลิปนี้ก็คือย้อนกลับไป EP 1ได้เลยก็คือครบถูกป่ะ
อ่า จริงๆก็เล่าหมดแล้วแหละ
พยายามแบบว่าไต่ไปที่
recap เออพยายาม
recap เหมือน recap ให้
เออ
recap
ฉันฟังก่อน
ใช่
จะได้แบบ
เออ
ประมาณนั้น
react ถูก
อ่
เอ
เออ
า
อ
โอเค
ก็นั่นแหละก็เป็น
ก็ดีนะสนุกมากเออดูแบบ
เป็นประมาณนี้
ชอบความฉลาดของทนายชาญอะ
เออเขามีเหลี่ยม
เหลี่ยมเขาเยอะม
เขา
เยอะ
าก
คนที่เขาใส่เนคไทสีแดงเมื่อ
เหมือนเขาฟังตลอดอ่ะ
ใช่
ใช่
กี้ใช่ป่ะอ๋อ
นี่ไงคนนี้ไงคนนี้ไง
คือแบบว่าเขารู้ว่าเขาต้องเล่นกับเหตุเอาเขาเรียกว่าเหตุการณ์แบบนี้ยังไง
เออเหมือนแบบจะจับคนทรยศอ่ะเขาก็
อืม
เออ
มีการหลอกว่า
อ่า
ใช
เฮ้ยผมไป่หาแบบ
แล้วเขาเก่งนะเหมือนเขารู้ว่าเขา
หลักฐานมาแล้ว
ใช่
ฟัง keyword ไหนแล้วเขาแบบเอ๊ะแปลกๆกูไม่เคย
ใช่
เออ
พูดนะ
อืม
ลองเป็นกูสิ
มึงรู้ได้ไง
ลองเป็นกูสิหัวทนหูทมลมเลย
ดูจวมจวมรอมาเหรอ
หัวทนลมเลย
เออ
เหมือนเจ้านายเรียกอะเยอะทำงาน ไอ feel หูทวนลมไงแม่เอ
จริงลูกจริงจริง
อ
ฟังเอาไว้นะคะ
มีผลต่อการประเมินปลายปีปะเนี่ย
เอาให้ถึงก่อน
อุ๊ย แรง
แรงม
โอ้
แรง
าก
สนุกสุด
อ่ะ เอางี้ดีกว่าเรามาแกล้งๆเดากันดีกว่าพ่อกูจะชิบหายแล้ว
ๆอ่ะ ง่ายๆตอนนี้มัน
หายละ
EP อะไร
EP
ห้า
ก็เหลืออีกสามอ่ะ
5 อีก 3 EP
สาม EP
เรามาแกล้งๆเดาอันนี้ไม่รู้ถูกผิดยังไงนะเราเดามั่วเลยนะ
เออน้ำว่า
เรามาเดาว่าทนายชาญกับคุณตินเนี่ยจะเรียกร้องความเป็นธรรมได้ยังไง
คุณตินคือเสื้อน้ำตาลนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช
เออ่
ก็คือจะเรียกร้องความเป็นธรรมนี้ได้ยังไง
เอาจาก
นอกจากการตามหาตุ๊กตานั้นแล้ว เพราะว่าคุณอ่ะพูดให้พ่อฟังก่อนเพราะว่าคุณตินอ่ะเขาพูดทิ้งท้ายไว้ว่าเขาอ่ะไม่ได้คิดที่จะเอาสสคนนั้นที่เป็นตัวร้ายอ่ะขึ้นมาในศาลแบบเหมือนแบบว่าจะไปเล่นเรื่องอื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดบีบคนรอบตัวสสอ่ะสุดท้ายมาเงินและอำนาจของสสอ่ะก็จะต้อง
อืม อืม
มันจะมาเสียหาย
มาลงที่เขาอะไรเงี้ย แต่ตินอ่ะต้องการให้สสอ่ะขึ้นศาลเพื่อที่แบบว่าสสแหละเป็นคนที่น่าสงสัยในการฆ่าหลานเขา
อืม
แต่มันก็แค่สงสัยอย่างเดียวมันก็บอกอะไรไม่ได้ไม่มีหลัก
ไม่มีหลักฐาน
คืออย่างนี้คือ
ฐาน
น้องสาวตายแต่ว่า
หลานสาว
หลาน
หลานสาวตายแล้วเขาตีกันว่าลูกของสสเป็นคนขับรถฆ่าเพราะลูกสสอยู่ในเหตุการณ์อะไรอย่างนี้แต่ที
เหตุการณ์
อืม
เนี้ยเรื่องราวอ่ะมันมาตรงที่ว่า
จับแพะ
มีหลักฐานแล้วว่าลูกสสอ่ะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ลูกสสอยู่ในร้านเหล้า
เพราะว่าชีเมา
อืม
เพราะชีเมาแล้วพวกฉันนะก็เลยเดากันว่าเยสสนั่นแหละเยตัวดีเพราะว่าเขาพูดแบบว่า
พูดประมาณว่าให้ลูกอะรับผิดไปเถอะมึงเป็นแค่ผู้
แบบ
เออ
เยาว์อย่างเงี้ย
เออมึงโดนโทษไม่เยอะหรอกอะไรเงี้ย
แบบโดน กัดอันนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่พ่อเขาเป็นสสไงมีหน้าที่แบบตำแหน่งอำนาจทางการเมืองอย่างเงี้ย
เออ ใช่
แล้วจริงๆแล้วคือสสเป็นคนทำหรือเปล่า
คิดพวกฉันคิดว่า
คิดว่า
คิดว่าสสเป็นคนทำแต่ว่าใน
พวกฉันคิดว่า
EP นี้ก็คือคนที่เป็นแพ้ก็ตายตุยไป
คนที่เป็นแพ้
ใช่
เลย
โด
คุณคนสวนอ่ะ
น
เออ
เออ
ไม่ฉันว่าฉันไม่รู้นะฉันไม่รู้เลยไม่เพิ่งจะมารู้เรื่องอันนี้วันนี้
อืม
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มชายชุดดำที่เผาหมู่บ้านของไอ้คนนั้นอะแต่ว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับสส แต่
แล้วพ่อไม่คิดว่าเขาเป็นคนของสสหรอ
ไม่แต่ว่ามันมีความแค้นกับแม่ของเขาอยู่แล้วแล้วไปลงที่ครอบครัวของคุณทนาย
อืมคนละคน
เอาเหรอ
คุณ
อ๋อคุณตินเนาะ
คุณตินกับคุณทนายไม่ได้เกี่ยวข้องกันมา
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ก่อน
กันเลยไม่ได้
กันเลย
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้อง
อ๋อ
มาก่อนอยู่ๆก็คือเข้ามาช่วย
มาเจอกัน
แล้วคุณแม่ของใครข
ของคุณ
ของ
องคุณ
ทนาย
ทนาย
ทนายก็คือโดน
เออ โดน
ที่
เออ
ฆ่าที่
หมู่บ้านใช่ไหม
เออ
หมู่บ้านใช่แต่ทีเนี้ยมันไปประจวบเหมาะกันว่ากลายเป็นว่าต้องไปตามหาหลักฐานของหลานสาวคุณตินน่ะที่หมู่บ้านเก่าของคุณทนาย
เออเรา ใช่เราก็เลยคิดว่าไอ้หมู่บ้านเนี่ยมันเป็นแบบ key อ่ะเป็น keyword อ่ะ
อ๋ออาจจะแบบบอกทุกอย่างความจริงในอดีตและในปัจจุบันอย่างนี้หรอ
เออเป็นแบบจุดเฉลย อารมณ์ประมาณนั้นแบบหลักฐานทุกอย่างอาจจะมีแบบศพกระดูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไปเจอกันที่หมู่บ้านบอกว่าคือชื่อเรื่องอ่ะมันเป็นแบบ law of attraction เนาะกฎแรงดึงดูดนะเนี่ยคืออะไรกฎ
อืม
กฎแห่ง
ดึงดูดเกิดแรงรักดึงดูดเออ
แห่งรักดึงดูด คือมันก็อาจจะเป็นเหมือนแบบว่า ดึงดูดเขามาเจอกัน
อ่า
แล้วก็ดึงดูดเขาสองคนไปเจอกันที่หมู่บ้านนะ
อืม
แล้วก็ไปดึงดูดไปเจอหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ 3ตอนนี้ก็จะเป็นเฉลยปมละ
เออ อ่า เป็นการเฉลยปม
เฉลยปม
มา
ซึ่งก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่สส
อ่ะ
ไปเวนั้นเลยนะ
เธอไปที่แม่
เออไป
มันเลยนะ
นี่เธอเป็นคนเดียวตั้งแต่ react มาเลยนะ
ใช่ที่ไม่
มัน
บอกว่าไม่ใช่
บอกว่าใช่
เลยนะ
สส
สส
ฉันว่าไม่ใช่สส
โอเคมันเลย
มันเลยมัน
กูลำฉุยฉายอีกแล้ว
เครียดละเริ่มเครียดละ
กูลำฉุยฉายอีกแล้ว
เริ่มเครียดอีกแล้ว
กูหรือใคร
นี่
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
บอกว่าเริ่มเครียดอีกแล้วเริ่มเครียดอีกแล้ว
ไม่เครียดไม่เครียดฉันว่าไม่ใช่สส
ไม่ใช่สสไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะก็เดาไม่ใช่สส
แต่รอบเนี้ยไม่ใช่ลำฉุยฉายขึ้นมาจากชั้นหนึ่งนะฉันจะให้เธอไปลำฉุยฉาย
ฉัน
ตรงนี้เลยจ้ะ แยกลาดพร้าวรัชดาจ้ะ
ครูไก่แก้วก็ดังมากพอแล้วจริงๆ
EP 8 on ไปเมื่อไหร่แล้วถ้าคนร้ายเฉลยมาว่าเป็นสอสอเป็นยายน็อตนะนี่ค่ะเจอคลิปยายนี่ลำฉุยฉายแย่
ดังอยู่ใน TikTok
ดังเลย TikTok แน่
คำถามคือมาลำแก้บนหรือเปล่าไม่ทำ
งง
challenge กัน
เฉลยกันเฉยๆ
งงไปหมด
แล้วเอางี้เลยนะลำฉุยฉายลำยังไง
จริง
อ่ะมาถึงพี่แซนเดาว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อไหนดูซิลองเดา
ฉันน่ะก็เดามาตั้งแต่ต้นแล้วว่าเป็นเยนอต
อืม อืม
แล้วให้ลูกอ่ะมารับผิดแทน
อืม
อืม
แล้วต่อจากนี้
เพราะว่าจากที่ดูก็คือเหมือนกับตัวของ ลูกน้องของ ลูกชายเขาอ่ะ
อืม
เออ
พ่อหนุ่มบอดี้การ์ด
พ่อหนุ่มบริการด
หยุด
ฉันรู้แล้วใคร
หยุดให้พี่แตนพูดก่อน
หยุด เก็บไม้กับมือ <laughs> โดนทำโทษนะ
คือฉันว่านะ คนที่จะเฉลยปมทุกอย่างอ่ะ
คือบริการด
ก็คือบอดี้การ์ด
คิดเหมือนกัน
อืม
คนนี้อ่ะคนนี้อ่ะ
ฉันน่ะคิดว่าเดี๋ยวไปอีที่หมู่บ้านเนี่ยแหละมัน
อืม
อืม
จะต้องไปคลายปมของคุณทนายชาญใช่ไหม
อืมอืม
อืม
และเดี๋ยวมันก็จะหลีดไปแต่ฉันก็ยังคิดอยู่ว่าเป็นสสเหมือนกันคิดว่าเป็นสส
อืม
อืม
เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวทนายอ่ะเดี๋ยวเขาจะมีเอ้ยตอนหน้าไงเดี๋ยวเขาจะมีการพาคุณหนูหนี
อ่า
อ่า
ฉันว่าเนี่ยแหละจุดนี้แหละที่จะทำให้คุณหนูกับทนายอ่ะอาจจะมาฝั่งของทนายชาญ
อ่า
แต่ฉันคิดอยู่นะว่าทำไมไม่พาหนีตั้งนานแล้ววะทำไมเพิ่งจะมาพาหนี
อาจจะเริ่มทนไม่ไหวมันสะสม
เออมันตอนแรกมันอาจจะมี มีความกลัวด้วย
เพ
อื
อำนาจของสสด้วยหรือเปล่า
ม
ราะว่า EP นี้สสฆ่าแพะในคุกไง
อ๋
ใช่แล้ว
คนที่เป็นแพะ
อ
ลูกก็รับไม่ได้แล้วไงเฮ้ยมันเลยเถิด
อ่ะ ลูกอ้วกแล้วไง
เออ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 
ไปไหม เงี้ยเออ
อ่ะคุณยูเมื่อกี้จะพูด
ฉันว่าเป็นเลขา
เลขาใคร
ที่ขาที่อยู่ในห้องไฟแล้วแบบว่าไม่ตายไง
อ๋อ
แต่ว่าเป็นคนทำทุกอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเอาชื่อสสไปอ้างด้วย
อ่า
เออแล้วก็
เป็นเวนี้ไป
เป็น
เป็น
อีก
เวนี้ไปเลยอันนี้ฉีกไปเลยกูอ่ะกู
เวนี้ไปเลยฉีกไปเลย
อ่ะมึงมึงมึง
เดาบ้างกูก็ยังเดาว่าเป็นสสกูก็ค้านพี่ยูเหมือนกัน <laughs> กู
อืม เออ
มาค้านเลยเหรอ
เดาเป็นส
เป็นฝ่ายค้าน
ไม่ค่ะ
เป็นฝ่ายค้านเลยกูแต่ว่ากูรู้สึกว่า
อุ๊ยเยอะกว่า
<laughs> แต่กูรู้สึกว่า อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นการที่แบบว่ามาร่วมมือกันระหว่างลูกสสกับทนายชาญ
อืม อืม
แต่อาจจะเป็นแบบว่าพอพาหนีปุ๊บโดนจับได้
อืม
อืม
พอโดนจับได้เสร็จปุ๊บสสอาจจะให้ challenge กับบอดี้การ์ดไปบอกว่าถ้ามึงอยากให้ลูกกูหลุด
กูรอด
อยากให้ลูกกูรอดอยากให้คุณหนูปลอดภัยมึงก็ไปทำลายหลักฐานสิแล้วกู
อยากให้คุณหนูปลอดภัยเหรอ อืม
อืม
จะปล่อยคุณหนูกับมึงไป
ก็เป็นไปได้อีก
เออก็จริง
แล้วสุดท้ายมาก็อาจจะเป็นการแย่งชิงหลักฐานระหว่างบอดี้การ์ดกับทนายชาญและติน
อืมสนุกจังเลยอ่ะพล็อตเรื่องทุกคนดูสนุกหมดเลย
เออ
ใช
จริงๆมาก่เออ
พอเรื่องมันไปเอาจริงป่ะเรื่องเนี้ยเราเดากันมาตั้งแต่แรกคือมันไปได้ไกลมากเว้ย
ใช่ใช
อืม่อืมอืมอืม
หวังว่าจะมีมากกว่าซีซั่นหนึ่ง
มึงหรือไม่แบบว่าตอนเขาพากันหนีอะแล้วอยู่ดีอะบอดี้การ์ดตายปะ
อุ๊ย
เออเป็นไป
โอ
บอดี้การ์ดตาย
ได้
โอ
อีคุณหนูก็คือแบบมึงฆ่าคนที่กูแบบรักที่สุดอะกูไม่ไหวกับมึงนะอีพ่อเวรเนี่ย
รัก
<laughs> แบบ
ราคาพ่อเลย
ไม่ฆ่าพ่อดิแต่ว่า
แล้วก็ไปอยู่ฝั่ง
อ๋อ
อ๋
ทนาย
ไปแบบว่าเอาความลับไปบอกอะว่า
อ่
อ
แบบมันเกิดอะไรหนึ่งสองสามสี่อะกูรู้มาแค่นี้มึงไปโบต่อเอง
า
โอ้
เนี่ย
เออว่า
ยโอ้ตัวเอง
เออเออเออเป็นไปได้
เป็นไปได้หลายแนวเลยนะเอาดีๆ
หลายทางมาก
เอาอย่างนี้เลขากูก็บ้งไปเลยนะ
แต่ได้ บงไปแล้วบงไปแล้วบงไปตั้งแต่ไฟไหม้แล้ว
ตอนแรกตอนจะถามว่ามีเลขาแต่เมื่อไหร่
บงไปแล้ว
ๆเอาชีวิตจริงเหรอ
เอาจริงๆว่าไม่มีเลยค่ะ
มีเลขาแต่เมื่อไหร่วะ
ทำงานงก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 ง
อุ้ยเริ่มเป็นการระบายอ่ะกูว่าคลิปนี้มันเหมือนเป็นการระบายอ่ะมึง
แล้วโยมมันก็ขยับหนีเขาอะ
อ่า
ก็นั่นแหละก็ถือว่า
เออ
EP นี้ก็โหเริ่มเมามันเนาะ
มาเริ่มแล้ว
อืม
มันต้องเริ่มเมามันได้แล้วเพราะมันเกินครึ่งเรื่องแล้ว
ใช่
แล้วก็เขาเปิดใจกันมากขึ้นปะ
เออดูเล่นกัน
อืมอืมอืม
มีการหยอกล้อหยอกเอิญ
มากขึ้น
มีกระจับอันนี้เป็นอะไรอ่ะยุงกัดปะ
เออ มับมับมับ
เนี่ยก็ตามครับตามหนัง
อ๋อ
แต่เขาไม่ได้จับแรงขนาดนั้นปะ
อ๋อ
อ๋อ
เขาล
อย่างนีู้
บงี้หรือเปล่า
เขา ล็อกเป้าก่อนแล้วเขาค่อยคลึง
พ่อกูไม่มีกล้ามเลย
อะไรนะ
พ่อกูไม่มีกล้ามเลย
เราก็ค่อยคลึง
มียังมีอยู่ ยังมีอยู่บ้าง
นี่ นี่
ขายตัวเองสุดๆก็ถือว่าเรื่องนี้มันกำลังอยู่ในโหมดของความเข้มข้นเข้มเอยเข้มใจแต่ว่ากูหวังอีกอย่างหนึ่งหวังว่าทนายชาญอาจจะตาสว่างสักทีไม่หิวเงิน
ไง งงว่ะ ใช่ สักที ยังคงหิวเงินและอำนาจอยู่ในตอนนี้
EP 7.5
หรือเขาแสดงมาเรื่อยๆวะเรื่องหิวเอ้ยไอไม่ใช่ช่วงหลังอ่ะหรือจะแสดงมาเรื่อยๆว่าเขาหิวเพื่
จริงๆไม่ได้หิวหรอ
อจะดึงดูดอีตัวของสสอ่ะเข้ามา
อ๋อแบบแลกกันละครอย่างงี้
เออแบบการละคร
บอกเงิน
จริงๆอ่ะใจก็จะ
อะ
เงิน
ช่วยอีนี่แล้ว
ใช่
กูซื้อได้ถ้ามาก
แหละ
ใช่
พอ
เออ
อย่างงี้
อุ้ยมันดูแบบซับซ้อนเพราะว่าเอาจริงทนายก็เป็นคนซับซ้อนมากเหมือนกัน
ว่า
ใช่
นะไม่มีใครรู้หรอกเขาคิดอะไรแล้วเขายิ้มอยู่ตลอดเวลา
ใช่
ก็ใช่
คือพอยิ้มอ่ะมีเลยเรื่องแบบเลวร้ายอ่ะเรื่องที่แบบทุกคนคาดไม่
หน้าโจ๊ก
ไม่
ถึง
เกอร์อ่ะ
แต่จังหวะเมื่อกี้เขายิ้มเสร็จปุ๊บแล้วเขาจับแขนแล้วก็ลงเตียงเลยนะ
อ๋ออันนั้นแค่คนเดียวไง
คนละยิ้มคนละยิ้ม
อ๋อ
กับแค่คนเดียวที่เป็นอย่างนี้ไง
แต่อันนั้นเขายิ้มคนละรอยยิ้มพ่อ
โอเค อย่างเงี้ยเขายิ้มยังไง
อันนั้นเขายิ้มแบบ
ยิ้มแบบคุณอารมณ์จออ่ะ
อารมณ์ซ้อ
เออ
อย่างเงี้ย
แล้วให้ยิ้มเนี่ยยิ้มตอนเกิดเรื่องราวยิ้มไง
เออ ยิ้มโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์
ยังไงยิ้มโจ๊กเกอร์ยังไง
โจ๊กเกอร์พ่อเคยเห็นโจ๊กเกอร์โยม
ยิ้มพี่อะไรอ่ะ
มึงยิ้มได้ตาหวานมาก
อันนี้มึงไปดูดแล้ว
ไม่เรา <laughs> จะให้คนฝ่ายตรงข้ามจับอารมณ์เราไม่ได้ไง
จริงจับไม่ได้เลยนะ
อ๋อ
ก็คือโดยมวลรวมอ่ะก็คือม่วนจอยขึ้นเรื่อยๆ
จ้า ม่วนจิตม่วนใจ
ม่วนจิตม่วนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วเอาจริงป่ะ
อืม
สิ่งที่เราเดากันมาสี่คนอ่ะอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้
ก็จริง
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นไปตามที่เราคิดอยู่แล้ว
ผู้กำกับพลิกบท
ไม่ใช่ค่ะเป็นเพราะเราไม่ได้เขียนบทค่ะ
เพราะเราไม่ได้เขียนบท
อ่ะ เพื่อ
หรือว่าผู้กำกับเขามาได้ยินแล้วเขาบอกกูเปลี่ยนบทแม่งกูหนี
กูหลีกูหนี กูหนี
พวกมึง
กูหนีเส้นเรื่อง
มันเพ้อเจ้อ พวกมึงมันเพ้อเจ้อ
กูหนี
กากบาทกากบาท
เออไม่เอาถ่ายใหม่อย่างเงี้ย
หรือไม่แบบเราอาจจะเดาถูกแล้วโอ๊ยมันเดาถูกกูหนี
กูหนีเลยกูหนีกูเขียนหนี
กูหนีเส้นเรื่องนี้เลยอย่างนี้
ผู้กำกับครับขอคำแถลงการด้วย
เอาเป็นว่าใครอยากม่วนอยากจอยเหมือนพวกเราก็ติดตามที่ไหนแม่
ได้ที่ True ID นะคะย้อนหลังเป็นที่แรกเลยหรือว่าจะอยู่สดพร้อมกันที่ช่องวัน31ก็ได้ทุกวันเสาร์เวลา
สด
20:15 น.เท่านั้น
เหลืออีก 3 EP เองนะ
เสาร์ ใช่เสาร์นี้ก็จะเป็น EP ที่7แล้วปะเฮ้ยที่ 6อยู่กูรีบไปไหนอะ
6
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้พวกเราเลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว
บ๊ายบาย